นายใบเฟิร์นเคลื่อนไหวหลังจากแม่หมูออกมาชี้แจงฟาดปัญหาที่โลกแตกแม่แฟนๆลูกสะใภ้นายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเคลื่อนไหวแล้วหลังแม่หมูฟาดแรงกับบล็อกและทั้งหมดไม่สนดราม่านั่นเอง นายณภัทรก็เคลื่อนไหวหลังจากใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็เลิกติดตามแม่หมูอีกคนนั่นเอง ฉะนั้นจะไปกันใหญ่แล้วนะคะ จากกรณีที่หลายคนต่างก็พากันงงหนักมากๆค่ะหลังจากที่มีเพจดังราตาดีที่ไปเห็นว่าแม่หมูพิมพ์ประภานั้นก็ได้ unfollow ใบเฟิร์นกับพิมพ์ชนกไปแล้วแต่แฟนลูกชายน้องนายก็ณภัทรและรูปที่อวยพรวันเกิดก็ออกไปนั่นเอง แต่ล่าสุดก็แม่หมูนั้นก็ได้ออกมาตอบถึงประเด็นดังกล่าว และก็หลังจากดราม่า unfollow ไอ จี โดยก็มีช่วงหนึ่งที่แม่หมูนั้นก็เปิดใจว่าไม่ได้ unfollow แต่อาจจะเกิดขึ้นระบบหรือเกี่ยวกับพ่อไปขอเช็คก่อนนั่นเอง แต่ไม่มีปัญหาแต่ก็ทำเอาหน้าที่นี้ที่ได้แต่ แค่อยู่เฉยๆแต่นิ่งๆก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนสังเกตเห็นว่าที่นอกจากนี้ก็เห็นแม่หมูนั้นจะเลิกติดตาม ไอ จี สาวใบเฟิร์นอีกด้วย ลูกชายอย่างนายณภัทรอีกดูเหมือนว่าจะฟังลูกและอย่างนายณภัทรก็ได้ unfollow ไป ไอ จี เป็นคนเป็นแล้วนั่นเองเช่นเดียวกัน ล่าสุดก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องไปกันใหญ่แล้วแต่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก unfollow กับแม่หมูพิมพ์ประภา โดยนายณภัทรนั้นก็ได้โพสต์ถึงสตอรี่ตัวเองเหมือนดราม่าอัปเดตความคืบหน้าบ้านหลังนี้ให้ใหม่และสร้างใหม่และแม่แม่หมูพิมพ์ประภาก็แต่ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงดราม่าดังกล่าวแต่อย่างไร